สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องในด้านของตัว AirTag กันนะครับ พอดีมันมีโปร AirTag ลดอยู่ที่ Shopee ครับ เป็นของร้านมั่นคง Gadget นี่ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลย ซื้อเอง รีวิวเองตามเคยนะครับ ก็อันนี้เป็นเคส AirTag สั่งมาจาก สี่สองห้า ครับ ค่อนข้างถูก แล้วก็ผมอยากได้เคสที่มันเป็นแบบ hard case ไม่อยากเป็นซิลิโคนกลัวมันขาดไม่ใช่หรอกครับ <coughs> เดี๋ยวจะมารีวิวเคสด้วยนะครับ ก่อนอื่นแกะกล่องก่อน เช่นเคยครับ อันนี้คลิปนี้ถ่ายด้วย iPhone สิบสาม Pro Max ครับผมนี่นะครับ ใบเสร็จจะเขียนว่านะครับ AirTag สามพันสามร้อยเก้าสิบ แต่ว่าซื้อมาประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ครับ รวมรหัสส่วนลดใน Shopee แล้ว ตอนแรกผมว่าจะสั่งแบบโดยตรงจากเว็บ Apple เพราะว่ามัน custom ได้ อยากจะแบบใส่อีโมจิอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้มันประหยัดกว่า ก็ ก็เลยจบที่ซื้ออันนี้มา ก็ซื้อมาเพราะว่า อ่า จะได้หาของเจอนะครับ อย่างบางทีเนี่ย กุญแจรถของผมเงี้ย คนอื่นหยิบไปใช้หรือว่าผมวางไว้เองเนี่ย ด้วยความสะเพร่าของตัวเองก็จะลืมว่ามันอยู่ตรงไหน อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็เผื่อ เผื่อว่ามีแบบคนที่ไม่ประสงค์ดีมาหยิบของของเราไป เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าข้อดีของ AirTag เนี่ยคือถ้ามันเชื่อมกับเครื่องเราแล้ว มันจะไปเชื่อมกับเครื่องอื่นไม่ได้เลย ต่อให้เขาเจอเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้เนี่ย ก็คือต้องติดต่อเจ้าของ AirTag ให้มาเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ รีวิว AirTag ผมว่าเยอะแยะแล้ว อันนี้ แกะกล่องก็เยอะแยะเหมือนกัน อันนี้ผมแค่จะแบบมารีวิวให้ดู เพราะว่าก็ซื้อมาใช้เองครับ <coughs> นี่ครับผม เป็น Apple AirTag สี่แพ็ค สี่ชิ้นนะครับ อืม ของเข้าไทยแท้ๆหน่อยแน่นอน เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ ดึงอย่างเดียว ชอบแพคเกจจิ้งของ Apple ตรงมันแกะง่ายครับ นี่ครับผมตัว AirTag นะครับ ก็มันก็จะบอกให้อัปเดต iOS นะ แล้วก็ใช้กับแอป Find My นะครับ ส่วนในการของการใช้เนี่ย ผมว่า YouTube เนี่ยมีเยอะแยะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเคสต่อ อ่ะ ผมเอาออกมาตัวนึงก่อนนะครับ ก็มันก็จะมีแพคเกจจิ้งที่ปกติของ Apple เลยครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เราก็มาดึง ดึงออกนะ เขาให้ดึงก็ดึงครับ ดึง อ่า ดึงปุ๊บ เรียบร้อย เนี่ยครับ มันคือตัวที่คั่นอยู่ระหว่าง AirTag กับฐาน ดึงออกปุ๊บเนี่ย ใช้ได้ทันที เนี่ย พอดึงปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะมีเสียง เดี๋ยวผมค่อยมาเชื่อมเนาะ ผมใส่เคสให้ดูก่อน อันนี้คือผมประกอบแล้ว คือในชุดชุดนี้นะครับ ของ Ringke ซื้อมา สี่สองห้า ไม่ได้ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยทั้งนั้น ของ Ringke เนี่ยก็คือเขาจะให้ตัวนี้มา แล้วก็อันเนี้ยแยกแต่ว่าทุกอย่างอยู่ในกล่อง เราก็จะไปทำการใส่ดูนะครับ ผมทนไม่มีเล็บ เพราะฉะนั้นต้อง มันความจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ผมลอง แล้วก็ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครอบเข้าไป แบบนี้ครับ แล้วก็ล็อกเรียบร้อยครับ แน่น แน่นมาก ประมาณนี้ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย เดี๋ยว ไหนก็รีวิวแล้ว แกะๆไปให้ครบๆ สติกเกอร์เขา นี่ครับผม สติกเกอร์ ก็จะได้บอกว่า อ่ะ อยากเป็นอะไรกระเป๋าตังค์ กระเป๋าแจ็คเก็ต เป็นกล้อง เป็น gamepad เป็นจักรยาน เป็น handbag เป็นพาสปอร์ต อะไรประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ได้รับชม แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ มีอะไรอยากจะถามก็ถามได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ